เคยเล่าให้ฟังนะคะว่าอีฉันเคยไปนวดหน้านะคะพี่ลุงก็เคยไปแหละพี่ลุงแนะนําแล้วอีชันน่ะเคยไปนวดหน้าทุกคนเขาบอกว่าพี่อนคะหนูสั่งเซรั่มมาใช้แล้วนะคะกรีนทุกคนเห็นไหมหนูสั่งเซรั่มมาให้ลูกใช้แล้วหนูก็ใช้ด้วยใช้ดีมากพี่พนแบบปกติผมลูกหนู่มันมากแล้วทุกคนเชื่อไหมลูกเขานะ่ะยังเป็นเด็กแบบยังไม่ไวัยรุ่นเลยอะ่ะแล้วไว้ผมยาวเพื่อที่จะตัดผมไปบริจาคให้คนเป็นมะเร็งอะ่ะ เร่ยนุโมทนาสาธุกับเขาจังเลยอุ้ยครูเหมือนได้บุญน่ะเพราะครูฟังแบบนั้นเนาะเขาสั่งมาใช้เขาสั่งมาให้ลูกเขาใช้ทุกคนเขาสั่งมาให้ลูกเขาใช้เพราะว่าเขาก็ไปดูแบบเขาติดตามครูเนาะแล้วเขาก็ไปเห็นครูโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเซรั่มเขาบอกดีมากเพราะปกติแบบอยากให้ผมน้องสวยที่สุดเท่าที่จะสวยได้ ทุกคนครูก็เลยแบบว่าอยากร่วมบุญด้วยครูก็เลยเอาเซรั่มไปให้น้องเขาอีกหนึ่งขวดเพราะว่าน้องอ่ะจะทุกครั้งน้องจะไว้ผมยาวขนาดนี้แล้วก็ตัดไปให้คนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะที่โรงพยาบาลน้องตัดให้ประมาณสองรอบแล้วอันนี้น่าจะรอบที่สามเราก็เลยได้แบบไปทําบุญด้วยทุกคนคะเห็นไหมถ้าสินค้าเราไม่ดีจริงเขาไม่กล้าสั่งให้ลูกเขาใช้หรอกเพราะว่าเขาจะต้องใช้ผมอ่าแบบตัดไปบริจาคให้กับคนที่เป็นโรคมะเร็งอะ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเออเราก็ได้ร่วมบุญเห็นไหมเพราะฉะนั้น สินค้าเราต้องดีอย่าไปหลอกเขาสินอย่างที่คุณบอกว่าเซรั่มทุกคนขามันคือน้ำมันกุหลาบน้องยังบอกเลยว่าพี่ใช้มาไม่รู้กี่อ้อแล้วมันมันมันมผมแล้วน้องอ่ะเป็นคนผมมันยิ่งใช้ยิ่งมันทุกคนพอมาใช้อันนี้ฟินหนักมากเห็นไหมเพราะมันทำให้ผมไม่มันทุกคนเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผมแบบ ดีเลยแล้วก็เหลือก็เอาหนีกิ้งไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูเองนะคะว่ามันมันฟินเบอร์ไหนล่ะมันไม่มันน่ะ